สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้า สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ป้าน้าอา พี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาแล้วจ้ะ เป็นไงคะ <laughs> ทุกคนคงจะได้เห็นคลิปมันเนาะ ไม่ไหวแล้วนะคะไม่ไหวแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ไม่ไหวแล้วจ้า เอ้ย มึงมานั่งพูดตอนเนี้ย มันก็เท่านั้นแหละสู จะมานั่งพูดเพื่อฮะในเมื่อมึงไม่แคร์ อีโคกมันพูดนะทุกคน ค่อยต่อไปนี้ค่อยไม่แคร์ใครแล้วนะ ค่อยแคร์อย่างเดียวคือผัวค่อยนะ บักคิงคองกับค่อยนะ ค่อยกับบักคิงคอง โอ้ยมึงก็แคร์ไปเหอะอีเหี้ยกอดคอกันตายซะฮะ อีคนรู้ดีทุกอย่างนะ รู้ดีแบบโง่ๆไงมึงอะฮะเอ้ย ได้ข่าวว่า บ้านโดนยึด บ้านจะโดนยึด หรือว่าหนีหนี้วะฮะเอ้ยอะบ้านโดนยึดใช่ไหม มันบอกว่าไงนะทุกคน ถึงบ้านจะโดนยึดมันก็ของนอกกายนะของพันนี้ค่อยก็ยอมรับถ้าค่อยไม่อยู่ก็แปลว่า ก็แปลว่าตามนั้นนะแต่ถ้าค่อยยังอยู่ ก็ยังอยู่นะ เอาที่มึงสบายใจเหอะอีควายนะทรัพย์สินของมึงนะทำมาแทบตายนะก็นี่ไงทุกคนคนเรามันไม่เห็นคุณค่าน้ำพักน้ำแรงที่ทำมาเฮ้ยแต่ก่อนนะมึงให้ความสำคัญเรื่องบ้านให้บ้านนี้จะทำไว้ให้ลิงนะเพื่อลิงทุกอย่างอะไรก็เพื่อลูกอะไรก็เพื่อลูกเราจะปลูกบ้านเพื่อลูกเพื่อนางเพื่อลูกจะได้โตขึ้นมีทรัพย์สินของนางแล้วเป็นไงขายสมบัติลูกแดกนะมึงนะมึงสองตัวนะมีเงินเท่าไหร่ก็หมดเพราะพวกมึงไม่เคยทำต่อยอดให้มันงอกไงพวกมึงทำแต่ที่มึงอยากจะทำก็คือขี้เกียจนะทำงานหนักไม่เอาเบาไม่สู้ทั้งคู่นะเดี๋ยวอธิบายเรื่องรถตู้ก่อน ไอ้รถตู้เนี่ยนะมึงบอกว่าไงนะ บ้านอะยังไงถ้าเขายึดก็ยึดไปแต่รถเนี่ยสำคัญมันบอกว่ารถสำคัญของมันใช่ไหม มันบอกว่ารถมันเนี่ย ที่เราซื้อรถตู้เนี่ยนะเราซื้อเพราะว่า หนึ่งมันสะดวกสบายนะสองเราไปไหนเราก็ไปทั้งครอบครัวซื้อรถตู้เนี่ยนะอย่างน้อยๆเนี่ยนะการซื้อรถตู้เนี่ยนะหรือว่าจะเอารถตู้ไปทำแบบว่า รับจ้างเนี่ยเราก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายมันเยอะหนึ่งต้องทำรถเป็น VIP นะ ทำนู่นทำนี่เปลี่ยนเบาะจดทะเบียนนะของนะให้มันถูกต้องเพื่อของขนส่งว่าจะเอาไปใช้แบบไหนอย่างที่พวกเราทราบนะทุกคนนะ อีโคกมึงไม่ต้องบอกหรอก รถนะ ถ้าจะไปทำ กิจการรับส่งหรือรับจ้าง เป็นรถตู้ที่วิ่งจากกรุงเทพมาต่างจังหวัดเนี่ยทุกคนมันไม่จำเป็นต้องทำเป็น VIP เดือนคิดว่า แอดคิดว่าทุกคนเคยนั่งรถตู้ประจำทางถูกไหมคะมันไม่จำเป็นต้องติดเป็น VIP มีที่ชงที่ชาร์จมันไม่จำเป็นไอ้เหี้ยมึงเข้าใจไหมเปลี่ยนเบาะอะใช่เปลี่ยนเบาะให้มันนะจดทะเบียนอะใช่ถ้าจดทะเบียนขนส่งเป็นรถประจำทางอันนั้นอะใช่นะแต่มึงจะทำรถเป็น VIP เป็นรับส่งสมมุตินะที่มันพูดนะเป็นรับส่งต้องทำเป็น VIP มีที่ชาร์จแบตอย่างงู้นอย่างงี้อันนี้มันเกินไปแล้วไอ้เหี้ยนะจริงๆอะพวกมึงอะนะอยากได้ ยอดโอนมากกว่านะถ้าใครอยากให้ทำนองอะทุกคนทำนองว่าถ้าจะไปทำ VIP มันก็ต้องการเงินนะ แต่ทีนี้มันจะพูดเรื่องเงินมันก็ไม่อยากพูดโดยตรงถูกไหมคะ แต่จริงๆอะนะค่อยก็ไม่อยากทำหรอกนะจริงๆอะ มันยุ่งยากและอีกอย่างอะมันต้องก็คือความหมายคือต้องใช้เงินนะทุกคนถ้าทำรถเป็น VIP นะแล้วซื้อรถตู้เนี่ยนะถ้าจะขายเนี่ยมันก็ได้ราคาอีโคกเดี๋ยวกูอธิบายให้มึงฟังนะกูเห็นติ่งมึงนะกูเห็นมีคนนึงเขาเข้าไปเม้นนะเขาทำไฟแนนซ์นะเขาบอกเลยนะว่า รถตู้ที่มึงซื้อเนี่ยนะ ตอนนี้ราคาตกมากเลยเขาทำงานไฟแนนซ์กูเห็นเขาพิมพ์อยู่น่ะนะใต้ติ๊กใต้คลิปมึงอ่ะ เขาทำไฟแนนซ์ อันนี้กูก็ได้ยินมาเหมือนกันนะกูก็มีคนรู้จักทำไฟแนนซ์นะ ตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะรถตู้ก็ราคาตกนะแล้วถ้ามึงไปขายเนี่ยนะหรือว่ามึงไปเข้าไฟแนนซ์นะเขาก็ดูปีนะราคาก็ลดหลั่งกันไปนะถึงจะได้ก้อนแต่ก็ราคาตกนะ มึงอย่าคิดว่าไอการซื้อรถตู้น่ะเวลาขายมันได้ราคาเขาดูปีถ้าปีผ่านมาแล้วราคาก็อีกแบบหนึ่งถึงมึงจะเป็นรถที่จอดอยู่ในบ้านหรือเป็นรถที่ใช้งานอยู่ในบ้านไม่ได้แบบว่าใช้งานโชคโชน ยังไงราคาก็ตกคำว่าลดมันก็ลดมึงเข้าใจไหมอีปึกอีโง่นะโชโง่เราไม่นะแล้วอย่างน้อยๆเนี่ยที่เราซื้อรถตู้จริงๆค่อยจะซื้อ Fortuner ก็ได้แต่เขาไม่เอานะค่อยซื้อรถตู้เพราะว่าใช้ได้ทั้งครอบครัวโถอีสัตว์ก็เขาไม่ให้มึงไงมึงก็เลยไม่เอาไง มึงจริงๆมึงอยากได้ Fortuner นะแต่เขาให้มึงไปซื้อธรรมดาเงียนไปดู Fortuner ไงโลภมากลาภหายไงเป็นกูนะรถอะไรก็เอามาก่อนอีเหี้ยโลภมากไงอยากจะเอา Fortuner นะเอารถปลูกสะระแหน่มึงไปใช้ไงชั่วคราวนะไงฮะเลยไม่ได้ไงแล้วก็เป็นไงใฝ่ฝันนะผัวมึงเลยเบี่ยงเบนเห็นมี FC มาเอารถตู้มาผัวมึงก็เลยเบี่ยงเบนความคิดก็เลยเอารถตู้ อย่ามาใช้คำว่าเราไม่อยากเอาไปใช้เป็นขนส่งหรอกค่อยไม่ชอบค่อยไม่ชอบวุ่นวายและค่อยอ่ะไม่ชอบการบริการก็สันดานพวกมึงเงินไงมันมักง่ายไงไม่คิดจะทำคิดต่อยอดไงความหมายคือมึงซื้อรถมาน่ะเขาเตือนมึงอ่ะขนาดบางคนเขาเข้าไปเม้นใต้คลิปมึงอ่ะนะโอ้ยทำไมน้องคังคากถึงปล่อยบ้านล่ะทำไมปล่อยให้ยึดบ้านรถมันไม่จำเป็นมีบ้านน่ะยังไงก็ได้ราคามันก็ถูกของเขานะติงมันนะเตือนมันนะทุกคนติงมันเตือนมันนะมันไม่ฟังมันบอกว่าโอ้ยคนมาบอกค่อยหลายคนนะมาบอกมาเตือนค่อยนะค่อยก็ฟังไปอย่างนั้นแหละค่อยรำคาญค่อยทำเป็นหูทวนลมเข้าหูซ้ายออกหูขวาก็นี่ไงก็นี่ไงมึงถึงได้หนีไงหนีนี่อยู่นี่ไงหนีใช่ไหมหนีขับไปตรงนู้นทีทะลุไปตรงนั้นทีมึงขับรถวนนะมึงไม่ได้หาบ้านหรอกมึงหนีหนี้หรือเปล่าเฮ้ยเขามาทวงหนี้หรือเปล่าเฮ้ยแหม ตอแหลหาบ้านโถออกจากบ้านทุกวันผิดสังเกตนะเนี่ยผิดสังเกตนะเนี่ย นะติดหนี้ก็เอาไปคืนเขาเอ้ยนะบ้านเนี่ยมันเกิน limit เงินที่เอามาแล้วหรือเปล่าฮะ มึงก็บอกเขาไปตรงๆนะไม่ต้องให้พวกกูมานั่ง คิดว่าจริงหรือไม่จริงมึงจะพูดกำกวงทำไมยึดก็ยึดมันเป็นทรัพย์สินนอกกายไม่ใช่เหรอมึงจะเก็บไว้ทำไม นะไอ้พวกมึงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะมีของดีไม่รักษาก็นี่ไงขนาด มีของดีไม่รักษาขนาดทรัพย์สินยังหมดไปกับ การใช้เงินของพวกมึงไงใช้ชีวิตแบบ ฮลูฮลาไง ไม่ทำงานทำแต่ YouTube อะไรก็ YouTube อะไรก็ YouTube อีเหี้ยนะไม่มีใครก็ทำแบบมึงหรอกอีเหี้ยนะมีที่ไหนวะนะมีบ้านแต่ นะปล่อยให้เขายึดอ่ะ กูจะเชื่อว่าปล่อยให้เขายึดนะแล้วก็ทำไมเอารถเป็นหลักทุกคนคิดเอามีใครที่ไหนจะเอารถเป็นหลักนะมีแต่คนเขาเอาบ้านรถน่ะมีคันเดียวก็พอซึ่งมันผิดปกติถูกไหมคะทุกคนมันผิดปกติแล้วคนเราจะไปเช่าบ้านน่ะเอารถไป2 คันนะเอาหมาไปด้วยอ่ะมันคืออะไรวะเฮ้ยพวกมึงนี่ไม่ใช่แล้วสูนะแล้วไอ้แมงดามึงนั่งสอยทำพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ถ้ามึงรู้ดีมึงไม่มานั่งข้างหน้าแล้วคุยกับ อีโคมันล่ะฮะมานั่งชี้แจงอ่ะไอ้สัตว์มึงนั่งหลังกล้องมึงทำพ่อมึงเหรอฮะโอ้ยรู้ไหมเดี๋ยวนี้ค่อยไม่อยากทำคลิปแล้วค่อยเบื่อนะค่อยเบื่อค่อยเลยอยากพักผ่อนค่อยอยากพักผ่อนค่อยอยากอยู่กับลูกกับผัวโถไอสัตว์นะกอดคอกันตายเหอะพวกมึงอ่ะมึง3 ตัวได้กอดคอกันตายเดี๋ยวนี้นะค่อยไม่อยากคิดอะไรแล้วนะจุดมุ่งหมายของค่อยคือลูกนะค่อยไม่คิดอะไรแล้วอีสัตว์แต่ก่อนยังไม่ปลูกบ้านโอ้ยอย่างน้อยๆมีบ้านเนี่ยไว้ให้ลิงนะลิงจะได้มีสมบัติลิงจะได้มีนู่นมีนี่โถผลตรงนี้ไงขายของลิงแดกแล้วนะขายของลิงแดกนะ ลิงมีอะไรอะฮะ เราอะ จุดมุ่งหมายของเราเป้าหมายของเราคือลูกนะมึงก่อนที่มึงจะเลี้ยงลูกให้มึงเป็นคนดีอะนะมึงเอาลูกมึงไปรักษาก่อนฮีอาโออาวันนี้ลูกมึงได้ไปโรงเรียนไหมเนี่ยกูว่าขี้ค้านไม่ได้ไปโรงเรียนหรอกเนี่ยนะขี้ค้านไม่ได้ไปโรงเรียนลูกไม่สบาย ไม่สบายค่ะลิงไม่สบายคุณครูขาลิงไม่สบายอีสัตว์นะเสาร์อาทิตย์ไปตลอดตลอดตลอดนะลิงไม่สบายนะพอวันธรรมดาเป็นไงลูกไม่สบายโถอีควายนะมึงอะนะปากมึงอะนะอีคกอีส้นตีนนะ ก็นี่ไงมันสันดานมึงแบบนี้นี่ไงเขาเข้าไปเม้นมันนะทุกคนมันไม่ตอบนะเขาถามมันไม่ตอบนะมันข้ามมาตอบคนติ่งมันไงหมาเฝ้าช่องมันอะ คนก็เข้าไปบอกมันไปเตือนมันนะมันก็ไม่ตอบเขานะ มันข้ามนะพฤติกรรมอย่างพวกมึงอะนะมึงไม่ใส่ใจถ้ามึงไม่ใส่ใจ คนที่ว่ามึงหรือว่าที่เขาแฉมึงเนี่ยนะ แล้วมึงเอามึงเดือดทำไมกูถามหน่อยมึงเดือดทำไมอีฟองฟอดอีหัวมันนะอีนมยานมึงเดือดทำไม มึงจอบนี่มึงจอบผัวมึงจอบไงไอ้หน้าหนอแตกเขาจอบไงแล้วเขาจะรู้ไหมนะว่าเขาด่าพวกมึงยังไงฮะเขารู้หมดทุกอย่างว่าพวกมึงอะฮะทำอะไรกันอยู่นะทำอะไรก็โดนจับทำอะไรก็โดนจับมึงจะหนีไปไหนถ้ามึงยังหาแดก YouTube อะถ้ามึงไม่ออกคลิปเนี่ยโอเคพวกกูไม่รู้แต่ถ้าพวกมึงออกคลิปเมื่อไหร่เนี่ยฮะเขาตามมึง จนลูกมึงโตแหละกูบอกให้นะถ้ามึงยังหาแดกนะพฤติกรรมพวกมึงนะ จับไม่ได้และไม่ทันอะนะมึงไม่อ้าปากหรอกนะ คนอย่างพวกมึงอะให้มีดีให้มีเงินนะกี่ร้อยกี่ร้อยล้านหรือว่าถูกรางวัลที่หนึ่งขี้ค้านก็หมดนะไม่ต้องเอารถตู้มาอ้างว่ารถต้องไปติด VIP นะที่เราซื้อรถเนี่ยนะเราก็ซื้อไว้ ไว้สำหรับครอบครัวนะขนาดไปซื้อรถเขายังถามเลยว่าซื้อรถไปทำอะไรครับอ๋อ เอาไว้ใช้สำหรับครอบครัวนะเขายังบอกเขาเลยนะอีสัตว์เขาก็ถามแต่มารยาทแหละนะเขาดูหนังหน้ามึงสองตัวไม่น่าจะซื้อรถแบบนี้ไงไม่น่าจะมีปัญญาซื้อรถไงเขาก็ต้องถามเป็นธรรมดา ว่าผัวมึงเอาไปขนอะไรหรือเปล่านะอีควายมึงอย่าพูดเลยนะ ปากเนี่ยพูดให้มันดูดีแต่การกระทำอะพวกมึงทำไม่ได้นะเอาเวลาที่มึงบอกมึงจะใส่ใจลูกมึงอะฮะให้มันหายใจให้ออกก่อนไหมลูกมึงอะหายใจทางปากแล้วเนี่ยจะหายใจทางเหงือกอยู่แล้วเนี่ยหายใจฟืดฟัดฟืดฟัดอาการหนักแล้วเนี่ยฮะมึงเอาเวลาเนี้ยนะไปใส่ใจลูกมึงอย่างที่มึงพูดเถอะอีคกอีสัตว์นะในเมื่อมึงไม่มีแล้วมึงมีแต่หมอยแล้วรอยยิ้มมึงอะฮะไม่มีรอยยิ้มแล้วอีเหี้ยนะหน้าดำปื้อๆเครียดไงเครียดนะขี้ค้านน่ะขนาดบ้านน่ะทรัพย์สินใหญ่ๆยังหลุดแล้วต่อไปรถมันจะหลุดไหมจ๊ะพี่น้องจ๋า จะเอารถนะเอารถเกียร์โบกไว้หนึ่งคันมึงจะเก็บไว้ทำพ่อมึงเลยไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยนะไอ้ส้นตีนนะแหม รถมันสำคัญกูไม่เคยได้ยินนะเว้ยบ้านกับรถรถสำคัญกว่าบ้านงงกับแม่งชิบเป๋งเลยทุกคนนะรถจะต้องไปทำ VIP ไอ้เหี้ยรถรับจ้างเนี่ยรถตู้ที่เขารับจ้างอ่ะฮะไม่จะไปจดทะเบียนอ่ะใช่จดเป็นทะเบียน รับจ้างอย่างเงี้ยแบบขนส่งอ่ะนะเป็นรถ ประจำทางหรือรถโดยสารอย่างเงี้ยใช่แต่ทีนี้ว่ามึงจะไปทำ VIP ไอ้เหี้ยก็เปลี่ยนเบาะนะแล้วก็ ติดวิทยุอะไรนิดหน่อยมันไม่มึงค่อยๆทำไปมึงจะเอาหัวภาพแม้จะทำเป็น VIP มีอย่างงู้นอย่างงี้โถไอ้เหี้ยไม่ดูเงินในกระเป๋าเลยไอ้เหี้ยไอ้คิงคองนะไอ้เป๋ไอ้หมาสิพ่อสิแม่มึงนะแหมรู้ดีทุกอย่างรู้ดีทุกเรื่องขายรถตู้นะมันได้ราคามันได้เงินก้อนโถ คนก็ทำไฟแนนซ์ก็เข้ามาเม้นเนี่ยเขาบอกเลยราคารถตู้ตกเหี้ยกูก็ได้ยินมาว่ารถตู้อะราคามันตกนะถึงจะได้แต่ราคาก็ตกนะถ้ามึงไปขายมันก็ตกตามปีนะมึงซื้อปีไหนราคารถอะคำว่ารถมันก็ลดเนี่ยทุกคนซื้อรถมานะมันลดอยู่แล้วนะค่านู่นค่าสึกหรอค่าเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางไอ้นั่นพังเกียร์เกินนะน้ำมันต้องเปลี่ยนอย่างงู้นอย่างงี้คำว่ารถนะมันมีแต่ลดนะอะไรมันก็ต้องเสียซื้อรถมันก็ต้องมีเงินสำรองถูกไหมคะทุกคนนะเผื่อไอ้นั่นพังไอ้นี่เสียถูกไหมฮะแล้วรถมึงอะซื้อมาปีที่แล้วอะแล้วมึงเก็บไปอีก 2-3 ปีกว่ามึงจะผ่อนหมด 5-6 ปีนะแล้วมึงไปเข้าไฟแนนซ์อะขี้คาน นะราคาตกแล้วรุ่นใหม่ก็มาแล้วขนาดไฟแนนซ์ก็เข้ามาไฟแนนซ์อะเขายังบอกเลยนะรถตู้ใครบอกราคาสูงราคามันตกมากๆเขาบอกเลยใช่ราคาตกนะอีควายอีปึกอีโง่นะอาจจะโฟกัสเรื่องลูกโอ้ยอีเหี้ยขนาดลูกมึงอะไม่สบายขนาดเนี้ยมึงยังไม่ใส่ใจนะลูกมึงเป็นอย่างนี้มึงยังไม่พาลูกไปหาหมอไม่ไปแล้วหาหมอนะเลิกกินแล้วให้ไปโรงเรียนไปโรงเรียนดีกว่าพัฒนาการดีไปเหอะอีเหี้ยนะมีที่ไหนอีสัตว์วินิจฉัยเองนะ รู้ทุกเรื่องนะไม่รู้อย่างเดียวนะจะไปมีที่ซุกหัวนอนนู่นนะได้กลับไปหลุมอะไรนะหลุมแม่หลุมพ่อมึงอะฮะหรือไม่ก็ไปหอเอียงแม่มึงอะ ได้กลับไปอยู่หอเอียงแน่นะอีต่างด้าววงเล็บอีคกนะคะนะอีส้นตีนนะปากดีรู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องหมั่นไส้แม่งจริงอย่ามาสั่งสอนค่อยเลยนะค่อยรำคาญนะค่อยปวดกะโหลกนะตอนนี้ค่อยโฟกัสเรื่องลูกค่อยนะแล้วก็ผัวค่อยนะค่อยแล้วก็ผัวกอดคอกันตายซะนะอีเหี้ยคนเหี้ยอะไรวะรักผัวมากกว่าครอบครัวนะเลือดมันต้องเข้มกว่าโว้ยไม่ใช่ว่าเอาผัวเลิกไปมันก็คนอื่นไอ้เหี้ยนะออกนอกไปบ้านไปนะแม่งก็เป็นคนอื่นแล้วนะมึงอะนะอีเหี้ยนะชีวิตนึงมีแต่ไอ้แมงดาไงนะเวลากัดกันโอ๊ยกูเบื่อมึงกูเบื่อมึงกูมึงขี้เกียจอย่างงู้นอย่างงี้นะแต่ผลสุดท้ายเป็นไงผัวอะไรก็ผัวโถย อีคนรักผัวนะอีฟองฟอดอีขี้เกียจนะอี ลูกทรพีนะ <laughs> รักผัว รักตายแหละไอ้ผัวขี้เกียจมึงอะเออเก็บไว้เหอะไม่มีใครเอาหรอกผัวมึงอะฮะแล้วก็ไม่มีใครเอาไอ้หำสองนิ้วมาเป็นผัวด้วย มีมึงคนเดียวแหละอีเหี้ยเอาไว้แย่เล่นเอาไว้อมเล่นเถอะส้นตีนไปก่อนเด้อสวัสดีจ้า